ทีนี้แต่เมื่อกี้ที่คุณหมั่นพูดมาเอ่อจริงๆแล้วคืออยู่ที่ยโสธรเกิดที่ยโสธรเกิดที่ยโสธรโอ้โหอย่างนี้ครับที่จังหวัดยโสธรนี้พอพอจะรู้ไหมแบบเอ้ก็รู้หมดทุกที่แหละเราเป็นคนไทยอ่ะหลายๆจังหวัดนั่นแหละทีนี้แต่เราเจาะจงดีกว่าที่เชียงรายเนี่ยคุณรู้จักบ้านเมียน้อยกูเป็นไงบ้านสี่ร้านนี่เอามือลงดเอามือลงดิดิอ่าบ้านบ้านสี่ล้านนี่ก็ซื้อให้เขาเขาไม่มีที่อยู่ก็จะซื้อให้เขาเราจะซื้อให้พ่อของฉันหลังหนึ่งเ้วยองนีอีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวก่อน อุ้ยแฮปปี้เบอร์เดย์นะมากรักมากมากมากเนี่ยไอ้น้องกำกับเนี่ยเช้าที่ยี่สี่เนี่ยค่อยๆซีซีบอลลูตอนนี้หรอดอกเลอร์ค่อยเคยจะใช้อาค้างเจ้าค่ยถีบหน้ามึงเคยเคยเคยมึงยังไม่หยุดอีกนะบัฟทอกฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับพบกับรายการบัฟท็อครายการที่เราจะถอดสมองแล้วมาลองคุยกันครับสำหรับวันนี้อยู่กับ คุณหม่ำจกมกสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับทำไมไม่จัดไฟสว่างสว่างวะอ๋อมันเป็นแบบว่ารายการเราค่อนข้างแบบดีฟทอกรู้จักไ่าดีฟทอกไม่รู้คือเราเป็นไม่ได้พูดนานแล้วตั้งแต่กลับจากอเมริกาอ๋อเหรอครับอืมโฮ้ยผมเพิ่งรู้ว่าคุณคุณหม่ำอยู่ไปอยู่อเมริกามาด้วยใช่อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่อเมริกาสเตลอะไรนะสเตลสเตลซีเอทล อ๋ออยู่ซีแอตเทิลเลยฮะมันอยู่ใกล้ๆกับรัฐอะไรซีแอตเทิลยัสโซอยู่อยู่ใกล้กับยัสโซเลยใกล้ยัสโซอ๋อแสดงว่าอันนี้เป็นได้ชื่อมันนะชื่อแพทติกโบคาโร่เป็นลูกครึ่งครึ่งแพทติกโบคาโร่เปลี่ยนเป็นเพชรไทยวงคำหลาโอ้ไม่ได้ใกล้เคียงเลยใก็ตัวเดียวกันนี่แหละเขาเรียกเพี้ยนไงเขาอีกคนก็เรียกเพชรเพชรแพทติกแพทติกโบคาโร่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 เพชรไทยวงคำหล่อไทยวงคำหลคำหลเลยกลายเป็นเพชรไทยวงคำหลาไปเลย เขาเรียกเพียนเรียกเพียนคนที่นั่นเขาเรียกกันเพียนขนาดนี้เพียนเพียนเยอะเลยล่ะอพอเอากูมาทำไมวะเดี๋ยวก่อนนี่เอามาทำไมมาพูดเรื่องอะไรมาพูดเรื่องเรื่องอ้าวเราก็ต้องค่อยๆถามประวัติของแขกรับเชิญไปแล้วค่อยๆถามถึงคนเราไม่เคยดูเลยเลยว่าประวัติมาอย่างไงไม่เคยดูเลยบางคนอาจจะไม่รู้จักคุณบางคนเหรอใช่กูดังเหมือนพอๆ่ัไก่กที่เชียงบุรีนะรู้ป่ะเคยไปไหนมาไหนเห็นกูข้างทางึงหมดล่ะอ๋ออาบอันนี้สําหรับเด็กเจนใหม่เจนเจนเอาเอาเอาฟา รู้จักไหมครับเจนอัลฟาลูกส่งลูกไปเรียนต่างประเทศโโอ้้หรูเจนเอลฟาเหมือนอัลฟาเจนนั่นแหละขึ้นบินใช่ใช่ครับคล้ายๆกันอัเพราะลูกลูกคุณคุณหม่ำก็คุณหม่ำส่งไปเรียนที่อเมริกาอ่าอันนี้กลับมาก็ดูชาใช่ทีนี้แต่เมื่อกี้ที่คุณหม่ำพูดมาเอ่อจริงๆแล้วคืออยู่ที่ยโสธรเกิดที่ยโสธรเกิดที่ยโสธรโอ้โหอย่างนี้ครับ ที่จังหวัดยะโสธรนี้พอพอจะรู้ไหมแบบเอ้ยก็รู้หมดทุกที่แหละเราเป็นคนไทยทั้งหลายๆจังหวัดนั่นแหละอ๋อรู้หมดเลยเรื่องต้องเที่ยวทุกที่รู้จักหมดแหละเพราะก่อนอยู่ลูกทุ่งไงอ๋อไปไปทัวร์ไปตามเดี๋วลูกทุ่งนี่ก็ไปทัวร์ไปคอนเสิร์ตนั่นแหละทีนี้แต่เราเจาะจงดีกว่าที่เชียงรายเนี่ยคุณรู้จักบ้านเนียน้อยกูเป็นไรทาไม หนิงกับเจนนี่นั่นแหละหนิงนั่นแหละผีหน้านั่นแหละอเอเอ,เอเวนไม่ต้องเรียกชื่อเขาอ๋อเหรอครับเดี๋ยวผัวเขารู้อ๋อเดี๋ยวเซนเซอร์เอาไหมฮะต้องเซ็นเซอร์เลยก็เพื่อขนาดนี้แล้วอ๋อแล้วเจจูคือคนเดียวกันไหมครับอันนี้ผมผมคนละคนอ๋อหนิงกับเจจูคนละคนทำไมไม่ถามเรื่องหนังเรื่องอะไรวว่าไอเท่เล่นเป็นอะไรไม่อาเจียนเดี๋ยวตอนนั้นเดี๋ยวมันจะไปถึงตรงนั้นครับแต่อันนี้คือใช้ยี่สิบกรกฎาอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวบอกตรงนี้เดี๋ยวคนลืมเอาเอาลืมเรื่องมานานมาแล้วใช่คือ คนละคนอันนี้คือผมสงสัยคนละคนคนละคนนะครับใช่มันไม่มีใครหรอกที่ชื่อจูหนิงเนี่ยอ่าคนไหนคนไหนสวยพากันดวพอกันสวยพอกันนะครับอืมสวยพอกันคือได้ผมได้ได้ยินสโลแกนของคุณหม่ำคือเล็กๆไม่ใหญ่ๆห่ม่ำทำใช่คือทั้งสองคนนี้ข่าวขาวอ้วกอโหนะครับแล้วเอ่อทำไมถึงตะกุกตะกักมึงที่ไม่ไม่ซ้อมมาวะมึงทำไมไม่เออทำไมไม่เอ เรียบเรียนคําถามมาให้เรียบร้อยพูดไปนึกไปพูดไปนึกไปอ๋อได้ได้ได้งั้นอ่าบ้านสี่ล้านนี่ยเอามือลงดีเอามือลงดีดีอ่าบ้านบ้านสี่ล้านนี่ก็ซื้อให้เขาเขาไม่มีที่อยู่ก็จะซื้อให้เขาอ๋อเขาไม่มีที่อยู่เออจะซื้อให้เขาไปจะซื้อให้พ่อของฉล้านึงด้วยนะอีกสั๊กแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนอ๋อพ่อผมตายแล้วโอ้ยปี้เบิร์ดเดย์นะพ่อผมมาได้ยินอันเนี้ยพ่อผมดีใจมากเลยถ้าได้ยินอันนี้นะคือพ่อผมคุณหมั่เป็นไอดอลของพ่อผมเลยใช่ฮะแล้วพ่อก็ เสียไปนานแล้วเสียไปประมาณสองปีแล้วอยูไปอย่ามัาน่นใจอาจจะอาจจะตดนรกก็ได้มงไม่มั่นใจแล้วมากมายอ่าใช่ใช่บางทีคนคข้างล่างจะเยอะกว่าข้างบนอ่าถ้างั้นพ่อเป็นอะไรเสียเป็นอะไรเสียอ่าเป็นน,นี่ครับเป็นโรคประจําตัวเป็นเบาหวานโรคหัออวใจาม,มายูตามไข้แล้วอ่าใช่ก็เดี๋ยวฝากฝากคุณหม่ำถ้าไปเจอพ่อผมข้างล่างยังยังไม่ไปไม่ไปยังไม่ไปอ่าหมอบอกว่าจะตายตายคู่ตายคู่จะตายด้วยอุบัติเหตุตายตายสองคน อ๋อวันนี้กูไปกูไม่ได้รถมานะกูขอติดรถออไปด้วยนะอ๋อไม่ไม่เป็นไรผมผมแล้วผมหักเดียวกันผมไม่มีพ่อก็เหมือนกันพ่อก็ตายรถชนโอ้โหรถชนอ๋ใช่รถชนบุรีใช่ไหมใช่ใช่เก่งขึ้นเยอะรักเดียวเนี่ยก็ทีนี้มาถามตอบสี่ล้านที่พื้นที่ใช้สอยเยอะไหมฮะก็แปดสิบกว่าตารางวาแปดสิบห้าตารางวาเหรอครับคือเขาอยู่คนเดียวเลยะครับเราก็อยู่กับลูกกับเต้าซึ่งเป็นลูกเราด้วยไหมใช่เป็นลูกเราด้วยอ๋อแสดงว่าคุณไม่ได้มีลูกแค่สองคน สรุปไปปิดรายการเถอะเพราะว่าไม่เบรย์คุยเรื่องน้องเรื่องหนังแล้วคุยครับคุยครับนี่กำลังเข้าเลยครับกำลังเข้าเรื่องหนังเลยก็คือมีลูกในเรื่องก็มีลูกมีลูกกี่คนเอาเอาสรุปง่ายๆแต่ยังไม่ได้เล่าเรื่องลูกเราเรื่องแม่ก่อนเราเรื่องแม่ทีนี้ก็เป็นเรื่องของแม่นาก่อนกับอาม่าไม่ไม่ม่ไม่เกี่ยวกับแม่นาครับเอาเอาของของคุณก่อนสรุปเลยเอาชัดๆตรงนี้คุณมีลูกกี่คนครับมีลูกสองสามอ่าสามใช่นับนับที่นั่นด้วยสามใครคนโตครับก็ ฝั่งฝั่งนู้นคนโตไม่ใช่ฝั่งฝั่งของเราคนโตแต่เราพอเรามีแล้วแต่เราเหมือนแบบไปไปนี่ไงช่วงนั้นไปรุ่นไปรุ่นเนี่ยคือไเหมือนกันเลอผมไม่มีเฮ้เชื่ออะไรมึงอะแต่คุณก็เทียบเกาหลีป่ะอะอะไรนะเคยเทียบเกาหลีไหมโอ้ยมันคืออะไรอะจริงจริงมึงรู้อยู่แล้วแหละอืมใช่เคยเที่ยวอยู่แล้วไม่ผมดูในกูผมดูในอินเทอร์เน็ตเอาอะไรอ๋อทสั่งมาเลยเหรอสืบเนื่องจากเมื่อกี้เลยว่า พอคุณเป็นคนยะโสธรแน่นอนว่าคุณก็คือคนคนอีสานถูกไหมใช่ผมผมต้องบอกว่าเชื้อสายผมจริงๆแล้วก็เป็นคนอีสานไม่อยากรู้กูไม่ได้อยากรู้ชอบกินอาหารอีสานไหมอาหารอีสานคอยซีมักก็บอกูไม่ไงไม่แม่มักอาหารอีสานหลายเด้อแล้วเจ้าเจ้าซีมักเมนูใดไไม่กินกินพาสต้าะส่วนใหญ่ พาสต้าโอ้มันเป็นอีหยางอ่ะพาสต้าเป็นเส้นผัดผัี่เป็นเส้นผัดกันใสชีสใสเนยใส่ผักหลยหลไหมเด้อมึงเคยถามเจ้าใครถีบหน้ามึงเคยเคยเคยมั้ยมึงจะไม่หยุดอีกนะพูดใต้เป็นไหมอ่าเรื่องผมผมมันมีเรื่องหนึ่งที่คุณหม่ำต้องพูดใต้ด้วยอที่ว่าจะเข้าเน็ตฟลิกใช่ใช่ใช่อันนั้นอันนั้นก็อีกเรื่องนึงที่มึงสนใจหนังเรื่องนี้ทำไมไม่สนใจหนังที่คุณจะพูดเนี่ยอ้ออันนี้อันนี้ก็คือผลงานของคุณถูกไหมครับ เรื่องนะคุณพูดใต้ด้วยเขาชุมทองขนงจุมโจุนอ่ะคุณแต่จากคุณเป็นคนอีสานจะพูดใต้ได้ไปอยู่ใต้หลายปีลองลองลองไปอยู่ใต้ยหลายปีเด้ออ่าคนใต้ยนี่ป่นเล็วนะยังยังสับปะรดนี่สับปะรดคนไต้ยต้นใต้แรงยังไงอย่านัดย่านัดสับปะรดนี่ย่านัดแล้วตลาดนัดลาดลาดไม่มีนัดละสับปะรดนี่อย่านัดแล้วอย่านัดล่ะอย่านัดที่ว้ดม ไปลาดนัดไปซื้อยานัดกับยานัดนี่อยู่แต่วนี้ป้อมก้นนักก้อนนะนักก้อนซี่ธรรมราชนักก้อนจะวันไอเวรเจ้าซี่สิบไปไปเฮ็ดยังเฮ็ดยังยูตอนนี้ตอนนี้ทำหนังอยู่เฮ็ดหนังอยู่เฮ็ดยังทำทำหนังเฮ็ดหนังทำหนังมากลักมากมากมากเป็นหน่งกกับภาพยนตร์อืมภาพยนตร์มุกวี่ มูฟวี่ซีนีมาโปรดิวเซอร์บทภาพยนตร์ด้วยที่เป็นปโปรดิวเซอร์ดูแลผลิตมากมากมากยี่สิบสี่กรกฎาคมใคสี่ซองใส่ว่าอซื้อซื้อที่เป็นมากหลักเรื่องต่อเนื่องต่อเนื่องมาจากแดงพระขนงทำแดงพระขนงมาแล้วเรื่องหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับลูกนางนาดูงนางนาดูงนางนาแดงพระขนงที่มันต่อต่อเนื่องมานี่เป็น น่ารักมากมากมากน่ารักมากมากมากยี่สิบสี่เป็นเป็นเอียงอ่ะเป็นในเรื่องใช่ไหมเป็นเป็นเอกต้าเป็นตัวประกอบเจ้าสิเป็นเอกต้าโอ้แล้วเราอพี่น้องเป็นผู้กำกับเป็นพี่น้องเป็นผู้กำกับอเป็นพี่เท่งเป็นผู้ช่วยผู้กำกับอ๋อเอากำกับสองคนมันสี่อิฟฟ์ชปฟ้ดกับอังเคิลมันสี่คล้ายๆกับโปะแตกนะไม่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 เหมือนสิ อ้คอยคอยสี่เบิงโปรแตกแะอืมันก็อ่าเป็นอ่าเบิงล่างในกองทายอันนี้อันนี้ไม่ใช่เบิงล่างเบิงนาเบิงนาเบิงนาอันนี้เบิงนานะเบิงนาไม่ใช่เบิงล่างอ๋อไม่ใช่เบิงล่างแล้วมันสนุกสนุกยังไงอ่ะเป็นนั่งหลักโรแมนติกโรแมนติกนะหนังหนังภาพยนตร์เนี่ยภาพยนตร์นี่สายสายสายในโรงวันวันวันที่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมออกวันที่ยี่สิบห้าเอ้า สไม่ไส่ไส่หวันเดียวออกยี่ปียี่ห้าปีหน้าอ๋อปีหนึ่งเลยอเอาละซีสีเรื่องนี้ใครเป็นนางเอกยาดายาดากับคิดยาดากับคิดคิดโูก <laughs> <ย>ับคิดยาดากับคิดอ <laughs> อนางหน้าเป็นปนางเอกนางเรื่องนี้ หนางน้าสิเป็นนางเอกอะในหนังเจ้าเจ้าซีไอเอฟมากมากคิดอีกยังนี่ฟังฟังกูนี <S <S> <S <s ่สุกโลกให้ฟังเนี่ยมากเล่นเป็นพระเอกในหนังเรื่องนี้นาคเล่นเป็นนางเอกในหนังเนี่ยอ๋อมากเป็นพระเอกเออออาหนังหน้านี่เป็นนางเอกหนัองคนพุ่มกับเจ้านี่ซีมีมีความคิดที่ซับซ้อนเด้อเฮ่ันซีโอ้โหปิดแอร์ได้กูอยากอยู่ลร้อนไปสุดยอดเลย เนื้อหาเออ่สตอรี่แบบแปลกใหม่มากอืมเจ้าจีสลัดมากๆเด้อเซิร์นซวนพี่น้องเศร้าไม่ต้องเซิร์นแล้วกูวมไม่อยากเซิร์นแล้วใครอยากดูก็ดูอ่ะ,อ,ะอยากดูก็ไปดูดค,อคอ่อยค่อยซีเซิร์นให้อ่าเซิร์นเลยพี่นอออ้องเศร้าอีซานคอเซิร์นซวนภาคใต้ด้วยภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางทั้งหมดเลยเซิร์นซวนผ้าซาซอนที่อยากดูหนังเรื่องนี้เด้อ ว่าพ,พี่บ่าวตอนนี้นพี่บ่าวแล้วตะ้มามาใต้แล้วพี่บ่าวนี่ตั้งใจทํามากเลยนะนั่งหนึ่งนี่เป็นการที่คิดสตอรี่ที่ชับช้อนนะชับช้อ,ชอน,นอมาเหนือมาเหนืออีพี่อีพี่้นนี้เนี่ยเป็นเป็นก้นตีติเกจะล้านมากเลยนั่งมวนขานาานะขนาน่าจตายอีกร้อย อาชายริ่ยร้อยร้อยร้อยจังหู้ย็ดแมมหัวดอ,อ,อเรื่องนี้ชุดยอดเลยนะยี่ปีกันลักดาจัวจัวจุกโรงปาปยนต์ประเทศไทยเลยนะอโอ้ก็ไปดูกันได้เป็นเรื่องแรกที่แกงตามจ่ามาเล่นด้วยกันนะจ <c oughs> ไไมมาถึงช่วงท้ายรายการแล้วคุณหมำ่ำ <c oughs> เป็นช่วงที่ผมไม่อยากจะจากคุณหม่ำไปเลย <c oughs> เพราะว่าจากเอะ ผมผมรู้สึกว่าสนุกมากๆันนี้การได้คุยกับคุณถามกูด้วยก่อนจะจากกันไปคุณมัมฝากอีกสักรอบหนึ่งฝากหนังอีกสักรอบหนึ่งยี่สิบกระดาษครับโอเคครับก็คือสุดท้ายแล้วนะฮะคนดูไม่ได้อะไรหรอกได้ครับคือผมว่าได้ข้อมูลเยอะมากเลยเกี่ยวกับเรื่องชิงลายเรื่องแน่นอนเลยกดไปช่องอื่นเลยครับไปดูอันอื่นเลื่อนขึ้นอย่าดูเลยโอ้ยเขาไม่เขาไม่เลื่อนอยู่แล้วเขาดูจนจบครับเพราะว่าคลิปเนี้มันมีข้อมูลหนึ่งที่แบบ หลายคนสงสัยมานานเจจูกับหนิงคนละคนกันนะครับอันนี้คือแฮชแท็ไว้เลยเจจูหนิงคนละคนนะครับสุดท้ายครับอยากฟังเรื่องผีจากคุณหม่ำมันเล่าเยอะแล้วดิผมมีหลายผีคือคือผมรู้สึกว่าคุณหม่านี่เป็นคนที่มีเซน์ในการที่แบบแต่ไม่กลัวผีนะอะแต่ไม่กลัวแต่คือแต่คือเจอบ่อยอยากให้อยากให้ลองเล่าสักสักซักเรื่องหนึ่งซักประสบการณ์หนึ่ง เอาแบบที่ไม่ค่อยเล่าที่ไหนอะไรเงี้ยผมอยากฟังมากปั๊มเก่าๆในระหว่างน้ปั๊มเก่าๆเนี่ยบางทีอ่ะมันเกิดเหมือนจะเป็นปั๊มหลอดปบางที่มันหมุนหมุนใช่ระหว่างไม่เชื่อก็อย่าไป็นดถหลวเข้าไปแต่ที่จริงแล้วมไม่กลัวผีหรอกเราดูเฉยๆแหละน้ำมันมันจะหมดนะออืก็กะจะเติมสักหน่อยเดี๋ยวเขาไปเติมปั๊มใหญ่ก็ได้เนี่แกะเติมสัก ร้อยหนังสอไม้ไปเติมมันจะได้ขับ<ช>ไปต่อได้เดินไปเข้าห้องน้ําอห้องน้ํากระจกก็แตกๆมันมเป็นตําเก่าแล้วบรรยากาศก็ลมลมพัดไปมะม่งวงเราเป็นคนไม่ไมไมไมกลัวผีอ,อแต่ไอเด็กคนนั้นไอเด็กัามันพี่จะเข้าห้องนามมา้ำมันก็ยังบอกนะว่าพี่ไปเข้าห้องน้ำะไรเที่ยวตรงนี้ข้างๆนี่ก็ได้แต่เราก็ไม่ไม่ไม่รู้มันบอกเพื่ออะไรอืพี่ไปเข้าห้องน้าเลย คือคือห้ามไม่ให้เราไปเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำใช่ก็คือเรียกบอกให้เยี่ยมตรงนี้ก็ได้เกือบเข้าห้องน้ำอ่านรู้แล้วว่าห้องน้ําต้องมีอะไรโอ้โหแต่ก็เป็นคนไม่กลัวผีก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ไม่ได้สนใจไม่ได้สนใจเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเสียกระจกก็เป็นกระจกกระจกกระจกเป็นแผงเนี่ยอ่าเยี่ยวเสียกระจกก็จ้องไแตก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 อืมอืมเยี่ยงไงหน้าขึ้นนึกถึง ถ้าคนคนกลัวผีนะ่ะคือมันต้องาการแบบยคือมันมีมีผีคือมันคองแงนขึ้นกระจกแค่นั้นแหละแต่นี่เสียงหลงเลยเพราะเราไม่เคยหรือว่าเราไปทามันหรือเปล่าเออหนึ่งก็นอาร้องเสียงเมื่อคนไม่กมลัวผีร้องเออนะเอ,อ้ยโหสุดขีดเลยสิบหนีบหนังนโอ้สิบหนีบหนังอ๋อ มันตอนเยี่ยวมันตอนเยี่ยวใช่ซิปติดหนังนะาถลอกเลือดซิปเลยไหลเพราะเราไม่ได้มองไงเราไม่ได้มองใช่นั่นแหละตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยปั๊มเก่าอีกเลยโอ้นี่เป็นเรื่องผีเรื่องผีเนี่ยนี่เราในชิงร้อยเราครับเราหลายตอนแล้วด้วยเราหลายตอนนะอันนี้ไม่ได้มองไม่ใช่ผีไม่ใช่ผีเป็นซิปหนีบหนังซิปหนีบหนังหนังนใช่ครับ โอ้หสีสีเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้คนที่สีสีไปซีอ่าในปั๊มไปเยี่ยวไปในปั๊มเนี่ยพยายามดูดีๆต้องดูดูดีๆด้วยอาวุยวะอวุยวะของตัวเองด้วยนะใช่โอ้หสีเบิงวะเห็นน่ะเอ้ยต้องมองสีมองตลอดเบิงตลอดนี่ถ้ามองขึ้นไปนี่มันไม่ไม่มองนี่ถ้าสิเป็นสนิมเลยเป็นบาดทะยักนะอ่าเป็นบาดทะยกนี่ ตายตายเลยตายได้เลยสามเดือนตายเลยโอ้แล้วนาอายเลยใช่ไปสิไปหาหมอหมอบอกสิบหนีบควดสิบหนีบควนี่เป็นบัทยักตายโอ้ใครๆก็ต้องอ้ายโดนล่อเยโดนล่อว่าเจ้าสิไปดึงยังอีหยังนี่ทำไมมันไปโดนกูไม่น่าเล่าเลยกูไม่น่าเล่าเลยกูไม่น่าเล่าให้มันฟังเนื้อ กลายเป็นเรื่องที่มันเล่าขำกว่าเรื่องที่กูเล่าเลย <laughs> <laughs> <laughs>